สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ได้ขอหุ้น JSP เข้ามานะครับเพื่อเราจะได้มาดูปัจจัยพื้นฐานแบบคร่าวๆนะครับหรือว่าเรื่องของตัวเลขนะครับ ตัวเลขมันจะไม่โกหกเรานะครับมันจะ ชี้ชัดลงไปเลยว่า ผู้บริหารนะครับหรือว่าหุ้นบริษัทนั้น มีคุณภาพอยู่ในระดับไหนนะครับยอดเยี่ยมดีมากนะครับปานกลางหรือว่า ดีธรรมดาหรือว่ายอดแย่อะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะชัดเจนเลยนะครับ คราวนี้ เราก็จะได้ตัดในส่วนของการคัดสรรหุ้นนะครับเพราะว่ามีหุ้นให้ลงทุนเป็นพันๆบริษัทนะครับ ก็เรามาพบกับหุ้น JSP กันเลยนะครับ เป็นบริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมนะครับ JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับโรงงานเภสัชอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าเขาทำอะไรแบบคร่าวๆนี่นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับ ในส่วนของข้อมูลบริษัทเนี่ยเขา นะครับ ราคาพานะครับห้าสิบสตางค์นะครับ นโยบายการจ่ายปันผลคือไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบนะครับอันนี้ก็พวกเราทราบแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับในส่วนของทุนจดทะเบียนนะครับสามร้อยห้าสิบห้าล้านตีไว้สามร้อย สามร้อยห้าสิบหกล้านก็แล้วกันนะครับเอาทุนถ้วนนะครับ ทุนชำระแล้วสองร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะครับก็ยังเผื่อเหลือเผื่อขาดอีกนะครับ ร้อยกว่าล้านนะครับร้อยกว่าล้านหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านนะครับยังขาดอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านถ้าเอาหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านไปหารนะครับสามร้อยห้าสิบหกล้านนะครับเพื่อนๆก็จะทราบว่านะครับมันยังขาดเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราลองหาดูเลยนะครับเพื่อจะได้ทราบชัดว่าบริษัทเนี้ยนะครับถ้าเราซื้อถือลงทุนแล้วเรายังเป็นหนี้บริษัทเรายังเป็น หนี้อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าเอาตัวเลขก่อนนะครับสาม นะครับห้าหกนะครับ สามห้าหกเดี๋ยวแป๊บนึง ห้าหกลบนะครับลบนี่นะครับสองสามเจ็ด สองสามเจ็ดนะครับ คราวนี้เอาหารด้วยนะครับสาม นะครับห้าหกนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อย อ่าคูณด้วยหนึ่งร้อย เพื่อนๆก็จะทราบทันทีว่านะครับ การชำระ ค่าหุ้นของบริษัทเนี้ยนะครับ เออยังเผื่อแล้วยังขาดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณนะครับซึ่งถ้าใครคิดจะซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับต้องคิดหนักเลยนะครับเพราะว่าบริษัทนะครับมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้นักลงทุนทุกคนนะครับ ชำระค่าหุ้นเพิ่มเติมอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าวันใดวันหนึ่งนะครับถ้าไม่ทำวิธีนี้ก็หาวิธีอื่นทำไปก่อนนะครับอย่างเช่นการ พอจำเป็นต้องเพิ่มทุนแล้วนะครับกู้หนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับออกหุ้นกู้ก็ไม่มีใครเอาแล้วนะครับ ออกวอร์เรนก็ไม่มีใครใช้สิทธิ์อย่างนี้นะครับ ก็ต้องอาจจะมาถึงการรบกวนผู้ถือหุ้นโดยการเพิ่มทุนหรือว่าเรียกให้ชำระค่าหุ้นเพิ่มนะครับอันนี้ อันนี้คือต้องระวังนะครับฉะนั้นแล้วแค่ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับข้อนี้ข้อเดียวสำหรับหุ้น ตัวนี้นะครับเฉพาะหุ้นตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ระดับหนึ่งครับอาจจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เราไปดูตัวเลขอื่นนั้นก่อนครับลักษณะธุรกิจ พัฒนาผลิตจำหน่ายยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเวชภัณฑ์และก็แอลกอฮอล์นะครับ ภายใต้เครื่องหมายการค้าของลูกค้านะครับแล้วก็ของบริษัท โอ อี เอ็ม พวก โอ อี เอ็ม เนี่ยไม่ค่อย เห็นการเติบโตนะครับเพราะว่า ผลิตให้กับลูกค้าแล้วเขาก็ไปปั๊มเป็นยี่ห้อของคนอื่นหมดนะครับมีทั้งของบริษัทด้วยนะครับ โอ อี เอ็ม เป็นหลักนี้นะครับธุรกิจแนวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของราคาพานะครับกับ ไอ พี โอ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าฝีมือของผู้บริหาร แย่หรือเยี่ยมนะครับเข้ามาปี หกสี่ ไอ พี โอ เจ็ดบาทตอนนี้เหลือแค่บาทแปดสิบสาม ถ้าเราวัดฝีมือแค่นี้นะครับแสดงว่า ผู้บริหารเนี่ยฝีมืออยู่ในขั้นแย่นะครับอยู่ในขั้นแย่มากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้เฉพาะราคา ไอ พี โอ นะครับแค่ผ่านเข้ามาแค่ สามถึงสี่ ปีนะครับเออก็พิสูจน์ฝีมือจากตัวเลขตรงนี้เรียบร้อยละถ้าจากเจ็ดบาทเป็นแปดบาทเก้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับมันแสดงถึงฝีมือผู้บริหารจริงนะครับถ้าแนวนี้ก็จะออกแนวนะครับสร้างธุรกิจมาขายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ไม่อาจโกหกนักลงทุนบนโลกใบนี้ได้เลยนะครับ ก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็อาจจะลองพิจารณาใต้คลิปนะครับเพราะว่าบางทีนะครับรายละเอียดบางอย่างนั้นนะครับมันเป็นประสบการณ์นะครับของผมเองนะครับที่ถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆนักลงทุนนะครับที่สมัครคอร์สเรียนก็คราวนี้ก็เรามาดูในส่วนของสภาพคล่องกันบ้างนะครับ ว่าหุ้นตัวนี้สภาพคล่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ เข้ามาปีหกสี่ใช่ไหมครับปีหกห้าสภาพคล่องสี่เท่า นะครับฉะไหนนะครับ ปีหกหกเหลือแค่ หนึ่งจุดสอง นะครับหกเจ็ด หก หกหนึ่ง หกเจ็ดเนี่ยเหลือแค่หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ยนะครับสภาพคล่องตรงเนี้ยเราก็เห็นชัดเจนนะนะครับว่ามันมีการนำเงินที่ ไอ พี โอ เข้ามานะไม่รู้เอาไปใช้ประเภทไหนบ้างนะครับทำให้สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยหายไปประมาณสามนะครับสามเท่าเลยทีเดียวนะครับในส่วนของอัตราส่วนหนี้สิน ไอ พี โอ เข้ามาก็ลดลงไปนะครับในส่วนของหนี้สินและคราวนี้ก็พอสภาพคล่องนะครับ ลดลงไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นเนี่ยหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่ว่าต่ำกว่าหนึ่งอยู่นะครับถ้าพูดถึงนะครับเฉพาะ สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยอยู่ในระดับ อยู่ในระดับที่เอาตัวรอดไปเป็นวันนะครับไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคือสองเท่านะครับ อยู่อยู่ตกเกณฑ์นะครับตกเกณฑ์มาตรฐานของคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับบิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือแนว VI นั่นเองนะครับ คราวนี้ในเรื่องของวงจรเงินสดนะครับเก็บเงินได้ นะครับเก็บเงินได้ประมาณไม่เกินสองเดือนนะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะครับก็ช่วงหลังมันนี้ก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้ก่อนนะครับก็หมายความว่าเงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยช้ากว่าเงินออกจากบริษัทนะครับทำให้สภาพคล่องทางการเงินจากสี่เท่ากว่านะครับลดลงเหลือแค่หนึ่งเท่ากว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยนะครับเงินมันก็จะหมดจากบริษัทนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดกันบ้างนะครับ งบกระแสเงินสดทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมนะเพื่อนๆลองดูนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาปีหกสี่มีกำไรอยู่ห้าสิบเอ็ดล้านแต่พอปีหกห้าปุ๊บแทนที่จะมีกำไรขึ้นมาเป็นเท่าตัวเป็นร้อยล้านเป็นอะไรเงี้ยนะครับกับติดลบนะครับปีต่อมาก็พลิกฟื้นขึ้นมานะครับปีต่อมาปีหกเจ็ดเนี่ยปีบัญชีหกเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็คือมีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับฟื้นคืนขึ้นมาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับได้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับในส่วนของกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ อ่ามีการลงทุนค่อนข้างเยอะสองปีติดนะครับสองปีติดอันนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปตรวจสอบนะครับมีการซื้อนะครับอุปกรณ์ทำมาหากินเพิ่มสร้างโรงงานเพิ่มไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปตรวจสอบนะครับเราตรวจสอบในส่วนของเจ้าหนี้การค้าดูว่ามันจะทำให้ส่วนของหนี้สินนะลดลงไหมนะครับตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีเจ้าหนี้การค้าอยู่นะครับแต่สองปีล่าสุดนี้ก็เงินเบิกเกินบัญชีก็โผล่เข้ามานะครับในส่วนของตรงเนี้ยนะครับหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่สองร้อยกว่าล้านนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ที่สามร้อยกว่าล้านมันก็น้อยไปจริงๆนั่นแหละนะครับถ้าเราเอาเจ้าหนี้การค้าไปหักออกนะครับมันเก้าสิบสี่ล้านนะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าล้านตรงนี้มันก็จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับในส่วนของหนี้สินนะครับก็จะทำให้ ซี อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่นะครับในส่วนของนะครับองค์ประกอบ อื่นๆนะครับ หนี้สินกับส่วนของผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับ หนี้สินรวมอยู่ประมาณนี้นะครับสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ อันนี้ส่วนของผู้ถือหุ้นเราไปดูในส่วนของ งบการเงินห้าปีก่อนอื่นนะครับ ตัวเลขที่ เรานะครับต้องดูในส่วนของข้อมูลนะครับงบการเงินก็เราก็จะดูในเรื่องของรายได้นะครับปีที่แล้วปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ปีหกเจ็ดเนี่ย ไตรมาสสี่นะครับ คิว หนึ่ง กับ คิว สี่ เนี่ยนะครับดูจากตัวเลขแล้วก็มันมีกำไรสุทธิติดลบนะครับอันนี้ก็คือปีหกเจ็ดนะครับ ปีบัญชีหกเจ็ดนะครับ ขายได้สองร้อยสี่สิบกว่าล้านแต่ว่ากำไรสุทธิติดลบสามสิบเก้าล้านนะครับอันนี้ขายได้สองร้อยสี่สิบเอ็ดล้านเหมือนกันนะครับแต่มีกำไรสามสิบสองล้านตลกมากนะครับก็คืองบการเงินเนี่ยนะครับค่อนข้างตลกมากเลยทีเดียวนะครับเออ คิว สี่ เนี่ยกำไรมากกว่า คิว สาม รายได้นะครับรายได้มากกว่า คิว สาม ประมาณสามล้านแต่ติดลบเนี่ยมโหฬารเลยนะครับเออแต่ คิว สาม เนี่ยนะครับรายได้สองร้อยสี่สิบเอ็ดล้านกำไรสุทธิสามสิบสองล้านอย่างเงี้ยนะครับมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเป็นธุรกิจที่มองแล้วผู้บริหารนะครับขาดฝีมืออยู่นะครับ ไอ พี โอ เจ็ดบาทเหลือบาทแปดสิบกว่านะครับคราวนี้เราดูรายได้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่ามันเป็นยังไงนะครับจากสี่ร้อยนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบหกร้อยล้านแล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับอ่าแปดร้อยกว่าล้านนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ไอ พี โอ เข้ามานะครับจาก กำไรสุทธิต่อหุ้นแปดสตางค์นะครับติดลบไปสี่ติดลบไปหนึ่งแล้วก็ปีนี้นะครับ หนึ่งสตางค์ต่อหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับ เป็นหุ้นที่แบบ นะครับผู้บริหารนะครับ รายได้เพิ่มแต่กำไรสุทธิหายนะมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่นอนนะครับคราวนี้ในส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นอันนี้ตกเกณฑ์ไปนะครับแล้วก็ติดลบนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับความรู้ความสามารถในการสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วสี่ปีเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยสี่ปีนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยบาทที่เพื่อนเอาไป ฝาก ลงทุนกับบริษัทเนี้ยนะครับนอกจากนะครับถ้าเข้าตอนเจ็ดบาท นอกจากนะครับเงินลงทุนจะลดลงไปนะครับ อ่า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในส่วนของการสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆว่าถ้าสร้าง กำไรหรือผลตอบแทนสะท้อนย้อนกลับมาถึงผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาจะจ่ายปันผลไหมเขาจะจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับเราก็ไปดูนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของ ความรู้สามารถความรู้ความสามารถเราทำธุรกิจก็หวังกำไรนะครับกำไรที่ได้นะครับที่จ่ายภาษีน้อยที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของการปันผลออกมาถึงมือผู้ถือหุ้นนะครับตรงจุดนี้สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นน้อยนะครับผลตอบแทนจากเงินปันผลก็ไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่ามันจะเติบโตนะครับมีแต่แย่นะครับถ้าตรงจุดนี้ก็คือถ้าเราประเมินจากตัวนี้เป็นหุ้นแพงนะครับแล้วคราวนี้เพื่อนๆลองดูนะครับ พี อี เฉลี่ยสามปีไม่ควรเกินสิบห้าเท่านะครับปีล่าสุดไม่เกินยี่สิบอย่างนี้นะครับเออถามว่าเพื่อนๆดูนะครับแค่ปีเดียวเนี่ยปีล่าสุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเท่าเนี้ยนะครับมันเกินสิบห้าเท่าไปเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ก็ หุ้นนะครับ JSP นะครับเกี่ยวกับการนะครับพูดง่ายๆก็คือ ผู้บริหารเป็นยังไงนะครับตัวเลขนะครับเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆพอทราบแล้วก็เพื่อนๆสามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะครับในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับก็ขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนนะครับรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ